สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการบวกลบจำนวนเต็มนะครับโดย คุณครูทิวากรประชาโรจน์ครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการบวกลบจำนวนเต็มนั้นนะครับเรามาทำความรู้จักคำว่าจำนวนเต็มกันก่อนนะครับ ซึ่งจำนวนเต็มนั้นจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับคือหนึ่ง จำนวนเต็มบวกนะครับก็คือจำนวนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นต้นนะครับซึ่งจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นจำนวนนับก็ได้นะครับ สอง จำนวนเต็มศูนย์มีอยู่จำนวนเดียวนะครับก็คือศูนย์นั่นเองนะครับ และสาม จำนวนเต็มลบเช่นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ เป็นต้นนะครับ สำหรับหลักการในการบวกลบจำนวนเต็มนั้นนะครับจะมี ใจความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มนะครับเรามาดูความหมายของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มกันก่อนนะครับ สำหรับค่าสัมบูรณ์นั้นนะครับ คือค่าที่ เป็นระยะห่างจากศูนย์นะครับบนเส้นจำนวนนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือขีดสองขีดนะครับแทนค่าสัมบูรณ์เรามาดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเราจะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของสามนะครับมีค่าเท่ากับสาม หรือ นะครับ ตรงนี้นะครับเราอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของสามเท่ากับสามนะครับ ต่อมา ในส่วนที่คุณครูระบายสีนะครับค่าสัมบูรณ์ของลบสามนะครับเราจะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของลบสามนะครับมีค่าเท่ากับสาม นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบนะครับจะมีค่า เป็นบวกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ดีนะครับคือค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มจะมีค่าเป็นบวกเสมอ นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูการบวกจำนวนเต็มนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับคือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับให้นักเรียน บวกกันตามปกติเลยนะครับ ก็อย่างเช่นในตัวอย่างสิบบวกสิบสองนะครับมีค่าเท่าไหร่ครับนักเรียน สิบบวก สิบสอง ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองนะครับ อ่าอันนี้เราทราบคำตอบง่ายๆนะครับแต่ถ้ากรณีที่เราจะใช้ค่าสมบูรณ์นะครับ ในการบวก เราสามารถเขียนได้แบบนี้นะครับคือค่าสมบูรณ์ของสิบอ่าอันนี้อ่านว่าค่าสมบูรณ์ของสิบนะครับ มีค่าเท่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน มีค่าเท่ากับสิบถูกต้องไหมครับ ค่าสมบูรณ์ของ สิบสอง นะครับมีค่าเท่ากับสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะได้ ว่าสิบบวกกับสิบสองเท่ากับยี่สิบสอง นะครับ ทีนี้นักเรียนลองจำหลักการในกรอบสีเขียวดูนะครับ การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะครับ ให้นำค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกมาบวกกันนะครับสำคัญอยู่ที่ ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ต้องเป็นจำนวน เต็มบวกนะครับ ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับในกรณีที่ จำนวนเต็มบวก บวกกับจำนวนเต็มบวกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ต่อไปครับการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะครับ ครูยกตัวอย่าง ลบสิบห้าบวกลบยี่สิบนะครับลบสิบห้าบวกลบยี่สิบนะครับให้นักเรียนนำค่าสมบูรณ์ของลบสิบห้านะครับ คือเท่าไหร่ครับนักเรียนคือเท่ากับสิบห้าถูกไหมครับ และค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือยี่สิบนะครับ ให้นำค่าสมบูรณ์ของลบสิบห้า กับค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบเนี่ยบวกกันนะครับ ก็จะได้สิบห้าบวก ยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนเท่ากับ สามสิบห้า หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียน ตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะครับให้นักเรียนตอบเป็นจำนวนเต็มลบ ดังนั้นนะครับดังนั้น ลบสิบห้า บวก ลบยี่สิบจะมีค่าเท่ากับลบสามสิบห้านะครับ จะมีค่าเท่ากับลบสามสิบห้า เราลองมาดูหลักการนิดนึงนะครับ หลักการเขาบอกว่าการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมาบวกกันนะครับ การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมาบวกกัน นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มลบนะครับนักเรียนจำตรงนี้ให้แม่นเลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ เป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ตรงนี้นะครับ สรุปก็คือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะครับ ให้นำจำนวนเต็มลบ นะครับให้ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมาบวกกันและผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ต่อมาครับการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบหรือจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก นะครับ จริงๆแล้วการบวกสามารถสลับที่กันได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการในข้อนี้ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ไม่ว่าตัวตั้งจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ใช้หลักการในข้อเดียวกันได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างสิบสามบวกลบเก้านะครับสิบสามบวกลบเก้า ให้นำค่าสัมบูรณ์นะครับตามหลักการคือให้นำค่าสัมบูรณ์ของ จำนวนที่มากกว่าตั้งลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของจำนวนที่น้อยกว่านะครับ ค่าสัมบูรณ์ของสิบสามคือเท่าไหร่ครับนักเรียน ก็คือสิบสามถูกไหมครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบเก้าคือเท่าไหร่ครับ คือ เก้านะครับดังนั้นวิธีคิดก็คือให้นำ สิบสามตั้งลบด้วยเก้านะครับ ผลลัพธ์คือเท่าไหร่ครับ คือสี่ถูกไหมครับ ทีนี้ นักเรียนต้องพิจารณาต่อว่า ค่าสัมบูรณ์ของสิบสาม หรือลบเก้าเนี่ยอันไหนที่มีมากกว่า นักเรียนเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของสิบสาม มีมากกว่าถูกไหมครับ แล้วสิบสามเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอะไรครับ ตอบสี่ นะครับ เรามาดูหลักการสักนิดนึง หลักการบอกว่าการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบหรือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะครับให้นำค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเป็นบวกหรือลบ นะครับก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มชนิดไหนมากกว่านะครับถ้าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกมากกว่าผลลัพธ์ก็จะเป็นบวกนะครับ ถ้าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมากกว่าผลลัพธ์ก็จะเป็นลบนะครับ โจทย์ในลักษณะแบบนี้เราลองมาดูตัวอย่างอีก สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า ลบเก้า บวกห้านะครับ ลบเก้าบวกห้านะครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบเก้าคือเท่าไหร่ครับนักเรียน ค่าสัมบูรณ์ของลบเก้าก็คือเก้าถูกไหมครับค่าสัมบูรณ์ของห้าคือเท่าไหร่ครับ คือห้า นะครับ ตามหลักการบอกว่าให้นำค่าสัมบูรณ์ที่มากกว่าตั้งลบด้วยค่าสัมบูรณ์ที่น้อยกว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เก้าลบด้วยห้า เท่ากับสี่ถูกไหมครับนักเรียนเท่ากับสี่ เราตอบสี่เลยไหมครับข้อนี้ ยังไม่ใช่นะครับให้เราพิจารณาต่อว่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบมากกว่าจากข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของลบเก้าเนี่ย มีค่ามากกว่าถูกไหมครับ ค่าสัมบูรณ์ของลบเก้า มีค่ามากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลบเก้าเป็นจำนวนเต็มลบถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องตอบเท่ากับลบสี่นะครับ ต้องตอบลบสี่ นะครับ มาดูหัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือการลบจำนวนเต็มการลบจำนวนเต็มจะมีหลักการอยู่แค่หนึ่งข้อนะครับ คือ ตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะครับนักเรียนจำให้แม่นเลยนะครับตัวตั้งลบตัวลบ เท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้สิบลบ ด้วยลบห้านะครับ ตัวตั้งคืออะไรครับนักเรียนคือสิบถูกไหมครับตัวลบคือลบห้า นะครับ เราลองเขียนตามนิยามเลยนะครับตัวตั้งลบตัวลบก็คือตัวตั้งคือสิบ ลบด้วยตัวลบคือ ลบห้าเท่ากับตัวตั้ง บวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบในที่นี้คืออะไรครับข้อนี้ คือลบห้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจำนวนตรงข้ามของลบห้าคืออะไรครับ จำนวนตรงข้ามของลบห้าก็คือห้านะครับเพราะฉะนั้น จะได้ เป็นสิบบวกห้า ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับตัวตั้ง ลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะครับก็จะได้สิบลบลบห้าเท่ากับสิบบวกห้านะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้จะตอบสิบห้านะครับ ตอบสิบห้า สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ